I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ กระหึ่มนูเยสเข้าตำรายอดนักเตะ นูเยสเปิดเผยชีวิตในวัยเด็กของเขาสุดรันทดแม่เก็บขวดขาย เข้าตำรายอดนักเตะ ดาวิดนูเยสนะครับหัวหอกของเบนฟิก้าเข้าตำรายอดนักเตะ ต้องเกิดมาจนก่อนถึงดังเป็นผู้แตกหลังเจ้าตัวเปิดเผยชีวิตในวัยเด็กสุดแสนรันทด โดยมีคุณแม่บังเกิดเกล้าต้องเก็บขวดขายหาเงินเลี้ยงลูกส่วนพ่อทำงานก่อสร้างไม่มีวันหยุด ดาวิดนูเยสนะครับก่อนหน้าเนื้อหอมของเบนฟิก้าเปิดเผยชีวิตในวัยเด็กว่าสุดแสนยากลำบากโดยแม่ของเขาเคยเก็บขวดขายตามริมถนนเพื่อนำไปขายและนำเงินส่งเสียเลี้ยงดูลูกจนเติบโต หัวหอกความฮอตซึ่งตะบันไปถึงสามสิบสี่ประตูให้กับเหยี่ยวลิสบอนในทุกรายการเมื่อซีซั่นที่ผ่านมากำลังตกเป็นข่าวใหญ่ว่าลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มเงิน แปดสิบห้า ล้านปอนด์ราว สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทเพื่อดึงตัวไปเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์ หากทุกอย่างเป็นจริงตามเป็นข่าวลือนั้นจะทำให้นูเยสกลายเป็นหนึ่งนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังดังนั้นชีวิตในวัยเด็กของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะพ่อแม่ของเจ้าตัวต้องทำงานอย่างหนักหามรุ่งหามค่ำเพื่อเลี้ยงดูลูกๆของเขานูเยสนะครับซึ่งเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆในลอสเปียราตัส ที่อาร์ติกัสนะครับซึ่งอยู่ติดชายแดนของประเทศบราซิล เขากล่าวว่าการย้ายทีมตอนที่ย้ายไปเล่นให้กับอัลเมเรียในปี สองพันสิบเก้า ผมมีเงินซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ของผมที่อาร์ติกัส พ่อแม่ของผมเสียสละทุกอย่างอย่างมากเลยเพื่อเลี้ยงดูผม โดยเฉพาะแม่ของผมท่านต้องเก็บสะสมขวดตามริมถนนเพื่อเอาไปขายและพ่อของผมก็ทำงานก่อสร้างทุกวันนูเยสเปิดเผยก็เข้าตำราลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าเจอร์เกนคล็อปของเราก็ชอบซื้อนักเตะเป็นนักเตะยากจนมาก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นซาดิโอมาเน่นะครับโมเมดซาลาห์นะครับแล้วก็หลุยส์ดิอาร์ตนี่ล่าสุดนะครับก็ตรงตามสเปคทุกอย่าง บายบายแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลตั้งราคาขายทาคุมิมินามิโนะไว้แล้ว เตรียมอำลาแอนฟิลด์อย่างแน่นอนทาคุมิมินามิโนะดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นของสโมสรลิเวอร์พูลเตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ได้เลยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้หลังหงแดงตั้งราคาค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทาคุมิมินามิโนะตกเป็นข่าวจะถูกลิเวอร์พูลเลาะออกจากทีมเนื่องจากได้ลงสนามเพียงน้อยนิดโดยเจ้าตัวได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลถ้วยของอังกฤษเป็นหลักก่อนหน้านี้ดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งหงแดงดึงตัวมาจากเรดบูลซัลซ์บวกในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าฉีกสัญญา เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์ราว สามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทซึ่งเคยถูกปล่อยให้กับเซาท์แฮมป์ตันยืมตัวไปในเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเขาก็ลงสนามให้กับนักบุญไป สิบ นัดก่อนกลับคืนสู่ต้นสังกัดลิเวอร์พูลและกลายเป็นดาวซัลโวในศึกฟุตบอลถ้วยของสโมสรเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งเรดแมชชีนได้แชมป์คาราบาวคัพโดยมินามิโนะยิงไปสี่ประตูและเอฟเอคัพมินามิโนะยิงไปสามประตู แต่สำหรับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพ่อค้าแข้งชาวเมืองประดิบได้ลงบู๊เมื่อซีซั่นก่อนแค่สิบเอ็ดนัดเท่านั้น ลิเวอร์พูลคว้าอันดับรองแชมป์โดยการเก็บแต้มได้น้อยกว่าแมนซิตี้แค่แต้มเดียว จนในที่สุด บี บี ซี รายงานเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนว่าทีมลูกหนังแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์ตั้งราคาขายมินามิโนะเอาไว้ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ราว เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทและได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นเซาท์แฮมป์ตัน วูฟแฮมป์ตัน ฟูลแลม และลีดยูไนเต็ดรวมถึงโมนาโกทีมในลีกเมืองน้ำหอมอีกด้วยรวมแล้วดาวเตะชาวอุทิศอุทัยลงเล่นกับหงแดงไปทั้งสิ้น ห้าสิบห้า นัดยิงประตูได้ สิบสี่ ลูกนะครับ คาซิโนเชื่อลิเวอร์พูลจะทำลายสถิติซื้อตัวแพงที่สุดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ โทนี่คาซิลิโนนะครับกูรูชื่อดังประจำวงการลูกหนังอังกฤษยืนยันฟันธงว่าลิเวอร์พูลจะมีการทำลายสถิติซื้อนักเตะค่าตัวแพงที่สุดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนโดยปัจจุบันสถิติอยู่ที่ดีลของไวกิลฟันไดในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นั่นเอง ส่วนตัวผมค่อนข้างเชื่อฝีมือทีมงานการซื้อขายของลิเวอร์พูลเพราะตลอดยุคกุนซือเจอร์เก้นคล็อปพวกเขาซื้อนักเตะพลาดน้อยมากๆส่วนใหญ่ก็คือผลงานดีหมดแถมราคาสมเหตุสมผลอีกด้วยอดีตข้างสิงห์บลูกล่าวกับท็อปสปอร์ตผมยังจำได้ดีเลยว่าในช่วงซัมเมอร์ก่อนผู้คนตำหนิลิเวอร์พูลว่ายอมปล่อยให้ไวนัลดุมย้ายออกไปแบบฟรีค่าตัวได้ยังไงกันแต่สุดท้ายเราก็ได้เห็นกันแล้วว่ามันไม่ได้ส่งผลเสียต่อทีมโดยรวมเลยแถมพวกเขายังมีลุ้นสี่แชมป์จนถึงนัดสุดท้ายของทุกรายการอีกต่างหากขณะที่พวกเราก็เคยคิดไว้ว่าไวนัลดุมสำคัญที่สุดแต่เจอร์เก้นคล็อปกับทีมงานก็พิสูจน์เห็นแล้วว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นบางทีสถานการณ์ก็คล้ายๆกันอาจจะเกิดขึ้นกับซาดิโอมาเน่ก็ได้นะครับเพราะว่าณตอนนี้ทุกคนก็ไม่อยากเสียมาเน่ไปเนื่องจากเขาเป็นคีย์แมนคนสำคัญมาโดยตลอดทั้งซีซั่น คือผมอยากให้แฟนๆลิเวอร์พูลเข้าใจก่อนว่าทุกสโมสรใหญ่ทั่วโลกต่างก็เสียนักเตะที่ดีที่สุดของตัวเองออกไปเหมือนกันหมดนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นเอง คำถามก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นแล้วจะหาใครมาทดแทนใหม่ได้ดีขนาดไหน เท่าที่เห็นลิเวอร์พูลก็เตรียมการเอาไว้หมดตั้งแต่การซื้อดิโก้โจต้าจนกระทั่งเบอร์ล่าสุดอย่างลุยดิอาร์ตซึ่งเอาเข้าจริงๆพวกเราก็รู้ว่าแค่นั้นยังไม่พอหรอกฉะนั้นผมจึงค่อนข้างมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะต้องทุบสถิติซื้อนักเตะแพงที่สุดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนรอดูกันได้เลยล่ะครับ อดีตแข้งสิงห์ฟันธงนูเยสจะเลือกใครระหว่างแมนยูและลิเวอร์พูล เกลนจอห์นสันนะครับตำนานแบ็คขวาหลุมดำของลิเวอร์พูลแสดงทัศนะแบบฟันธงว่าดาวิดนูเยสกองหน้าฟอร์มฮอตจากเบนฟิก้าจะเลือกย้ายซบใครระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลหลังตกเป็นข่าวลือร่วมกันมาอย่างยาวนาน ประเด็นร้อนๆที่คอลูกหนังกำลังให้ความสนใจกันอย่างมากในตอนนี้ก็คือดาวิดนูเยสจะเลือกย้ายไปค้าแข้งให้กับทีมไหนระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลซึ่งผมก็มองว่าหลายคนเทใจไปทางฝั่งแอนฟิลด์มากกว่า จีเจกล่าวเบตวิเทอร์ คือผมไม่ได้บอกใครว่าใครเก่งกว่า รวยกว่า หรือมีโอกาสประสบความสำเร็จในฤดูกาลใหม่นี้มากกว่ากันนะ แต่ถ้าคุณต้องยอมรับว่าแมนยูไม่ได้ดึงดูดใจเหล่าแข้งชั้นนำมากเท่าสมัยก่อนอีกต่อไปแล้วจริงๆ หากย้อนกลับไปในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าใครก็อยากย้ายมาเป็นครอบครัวของปีศาจแดง ขอแค่ยื่นซื้อเข้าไปเท่านั้นแหละซูเปอร์สตาร์ดังหลายรายก็พร้อมตบเท้าและ say yes โดยไม่ต้องเสียเวลาคิดเลย แต่ปัจจุบันสถานการณ์ของพวกเขามันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้ว และหากแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลกำลังเปิดศึกแย่งตัวกับนูเญซจริงๆแล้วแล้วก็ เขาก็จะอยากจะเล่นให้กับโค้ชคนไหนล่ะ เขาก็คงอยากเล่นให้กับโค้ชเจอร์เก้นคล็อปอย่างแน่นอน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับแฟนๆรอลุ้นนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงในตำนานนะครับจะปิดดีลดาร์วินนูเญซค่อนข้างมั่นใจและชัวร์นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลต้องการจริงๆนะฮะแล้วก็ ทางด้านเจอร์เก้นคล็อปก็เคยกล่าวออกมาแล้วนะครับว่าอยากร่วมงานกับนูเญซนะครับรอเบอร์เสื้อไว้ได้เลยนะครับจองเบอร์เสื้อไว้ได้เลยน่าจะชัวร์นะครับ confirm นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ